สวัสดีครับนักเรียน สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับ วันนี้มาพบกับคุณครูตาลในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ
ครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณของชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า นะครับ วันนี้เราจะมาดูเกี่ยวกับหลักการแก้ปัญหาโดยทั่วไป มีกระบวนการดังนี้นะครับอ่าอันนี้เป็นขั้นตอนที่สี่นะครับเป็นประโยชน์ในการใช้หลักฐานในการแก้ปัญหาส่วนขั้นหนึ่ง สอง สามอยู่วิดีโอก่อนหน้านี้นักเรียนสามารถไปย้อนอ่าย้อนกลับไปดูได้นะครับเป็นการฝึกการคิดอย่างเป็นระบบนะครับอันนี้ฝึกการหาคำตอบอย่างมีเหตุผล นะแก้ปัญหาได้โดยมีข้อบกพร่องน้อยที่สุดนะครับแล้วก็เป็นวิธีการที่น่าเชื่อถือ นะ ห้าก็จะเป็นเกมการแก้ปัญหาการฝึกการแก้ปัญหาเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ใช้ฝึกการคิดอย่างเป็นระบบเป็นอย่างดีนะครับ เกมนะครับวันนี้นักเรียนจะเห็นว่ามีก้านไม้ขีดไฟ นะครับเรียงกันได้เป็นจำนวนเท่าไหร่ครับ อ่าได้เป็นจำนวนหนึ่งจำนวนใช่ไหมครับก็แต่มีเลข อ่าจะมีเลขจำนวนสี่หลักใช่ไหมครับก็คือ ห้าพันแปด นั่นเอง นะให้นักเรียนนะครับ ย้ายก้านไม้ขีดได้สองครั้ง ให้ได้จำนวนที่มีค่ามากที่สุด ย้ายนะครับให้ได้จำนวนที่มีค่ามากที่สุดนะ เวลานักเรียนเล่นเกมนี้แล้วนักเรียนได้เท่าไหร่นะครับให้นักเรียนนะ อ่า คอมเมนต์ไว้ได้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้หรือจะทำลงสมุดแล้วก็ตอบมาทางสมุดก็ได้นะครับถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปอันนี้จะเป็นเกมอีกเช่นอ่าเช่นกันนะครับเกมนี้จะเป็นเกมซูโดกุนะครับเป็นเกมแก้ปัญหาเกี่ยวกับตัวเลขโดยผู้เล่นต้องเติมตัวเลขลงในตารางที่กำหนดนะครับโดยตารางที่เขากำหนดมาให้ แรกๆนะครับก็จะมีตารางสี่คูณสี่ตารางหกคูณหกตารางเก้าคูณเก้าและยากขึ้นไปนะครับก็จะเป็นตาราง ยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้าคล้ายๆกับลูกบิดใช่ไหมครับที่เราเคยเล่นกันนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นตาราง สี่คูณสี่นะครับทำยังไงก็ได้ให้ตัวเลขเป็นไงครับ เต็มช่องนะครับโดยแต่ละช่องในแต่ละหลักแต่ละแถวนะครับอ่าอย่างเช่นอันนี้นะครับ ในแนวนอนนะครับก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่จะไม่มีตัวเลขซ้ำนะครับ อ่าดูแนวตั้งนะครับแนวตั้งก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ก็จะไม่ซ้ำ แล้วก็มาดูหกคูณหกครับหกคูณหกก็จะมีหนึ่งถึงหกในแต่ละแถวแต่ละหลักแต่ละกรอบสี่เหลี่ยมไม่ซ้ำกันอีกเช่นเคยนะ เรามาดูนะ อันนี้เป็นแค่เกมฝึกสมองนะครับ ให้นักเรียนลองฝึกสมองดู ลองทำดูแก้ปัญหาได้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ แต่ให้นักเรียน ฝึกแก้ปัญหาด้วยตัวเองนะครับ ลองทำด้วยตัวเองนะครับ แก้ปัญหาเกี่ยวกับเลขโดยการวิเคราะห์เปรียบเทียบได้ดังนี้นะครับ คุณครูจะให้เป็นตารางเก้าคูณเก้าแบบนี้มานะครับ เป็นตารางเก้าคูณเก้านะ โดยแถวนี้นะครับ คือในแนวตั้งนะ จะต้องเป็นเลขหนึ่งถึงเลขเก้าไม่ซ้ำกันนะครับ อ่า แล้วก็ต้องไม่ซ้ำในแนวนอนด้วยนะครับ อ่า ดูนะครับ สิ่งที่ไม่ซ้ำอีกคืออะไรครับ ในกรอบสีฟ้านี้ ก็จะต้องมีหนึ่งถึงเก้าโดยที่ไม่ซ้ำกับแนวนอนและแนวตั้งด้วยนะครับ นักเรียนลองทำดูนะทำได้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ แต่ให้นักเรียนฝึกทำแล้วก็ลองทำอันนี้นะครับฝากไว้นะครับ ให้นักเรียนทำลงสมุดนะทำลงสมุดแล้วก็ถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยนะครับทำได้ไม่ได้ไม่ว่ากันนะครับ สุดท้ายนะครับก็ต้องขอขอบคุณสถาบันพัฒนาวิชาการพวไว้ด้วยนะครับนะสำหรับวันนี้คุณครูฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกับคุณครูใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ